สวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกๆคนก็ขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ทั่วประเทศไทยเลยนะ <laughs> ค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนต่อ จากเมื่อเสาร์ที่แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายรายการจะมีสอนแก้อาการปวดหลังนะคะ สามารถดูแล้วก็ทำกันเองที่บ้านได้ค่ะ ต่อไปหมอตกงานนะ
<laughs>
เขาดูคลิปแล้วก็ทำได้
โอเค ให้ยังไงดีคะ
นอนคว่ำเลยค่ะ
นอนคว่ำเนาะ
ท่านี้เลยเนาะ
ค่ะ
ทีละหนึ่งเท้านะคะหนึ่งเท้า การเหยียบอย่างนี้คือการที่ว่า เลือดวิ่งมานะ พอเลือดวิ่งมามันจะมาหยุดตรงเท้าใช่ไหม
ค่ะ
พอปล่อยปั๊บเลือดจะวิ่งแบบร้อนไป ถ้าร้อนแค่หัวเข่าคือเป็นอันว่าเส้นตรงเข่าติด แต่ถ้าเกิดร้อนไปถึงข้อเท้าอะไรเงี้ยคือเส้นตรงข้อเท้าติด
อืม
ปล่อยแล้วยกทีละเท้า ถ้าคนเคยนวดก็ใช้เท้าลงจิกเลย
หมายถึงใช้ส้นเท้าเหรอคะ
ใช้ส้นเท้าจิกไปเลย ถ้าคนเคยนวด
อ๋อ
แต่ถ้าคนไม่เคยนวดก็ใช้อุ้งเท้านะแต่ถ้าเกิดคนไม่เคยเลยก็ใช้อุ้งเท้าแตะเบาๆค่ะ
อืม
ลงน้ำหนักพอดีพอดี
ค่ะ
มันจะได้แรงกว่ามือนิดนึงอ่ะ แก่กันไปอีกปีนึงแล้ว
<laughs>
<laughs> ฉันน่ะรอไฟไหม้ <laughs> ฉันไม่
ยังค่ะ
รออะไรแล้วฉัน รอไฟไหม้
รีบไปไหนล่ะ
<laughs> อ้าว รุ่นนี้แล้วรุ่นไฟไหม้เนาะ เรื่องรวยไม่รวยละ ถ้าไม่ถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่งอะ เฉียดทุกที วันนี้ก็เฉียด
เฉียดทุกงวด
งวดนี้เฉียดตัวท้ายตัว6ฉันซื้อ7โอ้
อืม
ตึงมากมาย
ตึงค่ะตึง
แถวนี้คือเป็นที่เจ็บ ถ้าคนไม่เคยนวด เราก็จะใช้มือลง
ค่ะ แต่ก่อนนี่โดนเหยียบอย่างเงี้ยร้องลั่นเลยนะ <laughs> ตอนนี้ดีขึ้นนะแต่หนูรู้ว่าตึงไง อืม
โอ้ กินข้าวอิ่มใหม่ๆ มันจะนานไปไหม เดี๋ยวรีบยกรีบย้ายดีกว่า
ไม่เป็นไร
<laughs> เดี๋ยวคลิปมันยาว
ค่ะ โหตรงนี้เจ็บเลยอะ
วันนี้ก็จะมีคนเข้ามาเรียนนะแต่มันไกลก็เลยไม่
อ๋อ
มาไม่ทัน
ค่ะ
จากมินบุรี
อืม
อันนี้ถ้าเกิดปวดน่องให้เหยียบเหนือเข่านะ
ค่ะ
นิ่งๆนิ่งเท้า คือการแก้การปวดน่องเนี่ย ไม่ใช่เหยียบที่น่องเหยียบเหนือเข่านะ
ค่ะ แล้วถ้าบางคนเขาไม่ไหวอะคะเราใช้มือแทนได้
ถ้าไม่ไหวใช้มือลง
อ๋อ
สองมืออย่างนี้
ค่ะ ก็คือกดไล่ลงไปพร้อมๆกัน
กดนิ่งๆกดนิ่งๆกดนิ่งๆ
อ๋อกดนิ่งก่อน
ถ้าไม่นิ่งนะจะไม่หายปวด
ค่ะ นิ่งสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยๆไล่ลงไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ